ในคลิปนี้นะคะรินจะตอบ 2 คำถามเลยนะคะ ก็คือ 1 เลยจากคลิปที่แล้วที่เราทำกันให้พี่ๆมานั่ง test ข้างหลังเนาะพี่คนนึงบอกว่าด้านหน้าเนี่ยเราเอาเบาะชิดข้างหน้ามากๆเลยนะคะทำให้ข้างหลังดูกว้างนะคะ วันนี้นี่คือ position ปกติที่รินใช้ขับนะคะ ซึ่งก็ยังไม่ได้ชิดหน้ามากแล้วก็ไม่ได้ชิดหลังสุด แต่เดี๋ยวรินจะชิดหลังสุดให้ดูเลยอ่ะ อันนี้คือชิดหลังสุดแล้วนะคะ และเดี๋ยวรินจะไปนั่งที่เบาะแถว 2 ให้ดูค่ะ เบาะแถว 2 นะคะ ก็มีคำถามด้วยก็คือตอบไปเลยในคลิปนี้นะคะ ก็เบาะแถว 2 เลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้ไหมเลื่อนได้นะคะ อันนี้คือ ถ้าเลื่อนมาข้างหน้าสุดติดเลยนะคะ ขาเราก็จะพอดีกับตัวเบาะหน้าเป๊ะๆเลย แต่ว่าในความเป็นจริงแล้ว เวลาเรานั่งจริงนะคะ เราก็จะนั่งอยู่ประมาณนี้นะคะ เนี่ยเท่ากันสองฝั่งเนาะ ก็ยังเหลือที่นะคะ เหลือที่ตรงเข่าเราด้วยนะคะ ซึ่งรินสูง 166 นะคะ ก็ยังจะสามารถนั่งได้แบบสบายเลย แล้วก็ยังสามารถที่จะ เอนเบาะไปข้างหลังแบบนี้ได้ด้วยนะคะ ถ้ารินเลื่อนเบาะไปไว้แบบนี้นะคะ เบาะแถว 3 เผื่อมีคำถามอีกนะคะ เดี๋ยวรินจะไปนั่งเบาะแถว 3 ให้ดูต่อด้วยเลยค่ะ สำหรับเบาะแถว 3 นะคะ อย่างที่รินเคยบอกว่าถ้าเป็นแถว 3 ของรถรุ่นอื่น ๆ ที่รินเคยนั่งมา มันจะตรงได้แบบนี้นะคะ แต่ตัวนี้เขาสามารถเอนได้ ซึ่งรินก็เอนสุดอยู่ ส่วนตรงขาเนี่ยก็คือ จะเหลือที่เล็กน้อยนะคะ แต่ถ้าเป็นเด็กนั่งหรือว่าเป็นคนที่ตัวเล็กกว่ารินนะคะ ก็สามารถที่จะนั่งได้แบบสบาย แต่ถ้าเรานั่งอยู่คนเดียวหรือแค่2คน เรายังสามารถยืดขาไปตรงกลางแบบนี้ได้นะคะ ก็คือทำให้สบายขึ้นค่ะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะ จริงๆก็ยังเลื่อนมาข้างหลังได้อีกนิดนึงนะคะ หรือว่าถ้าข้างหน้าเนี่ยเป็นคนตัวเล็กก็สามารถเลื่อนกระเถิบแบ่งที่ให้ข้างหลังได้อีกเหมือนกันค่ะ ต้องบอกว่ารวมๆแล้วนะคะ รถคันนี้เนี่ยก็อยู่ที่การใช้งานด้วยว่าเรานั่งไปกี่คน แล้วก็คนตัวเล็กตัวใหญ่ยังไงเราก็ลองปรับที่กันดู แต่ว่ารวมๆแล้ว feedback จากลูกค้าที่ออกรถไปนะคะ ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้ขับสบายมาก ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือว่าจะขับออกไปทางไกลนะคะ ก็ถือว่าให้ 10 เต็ม 10 เลยค่ะ